สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ How to การแต่งหน้าค่ะ เพราะว่าชีหายไปนานฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะกลับมาในลุคที่ปังขนาดนี้เลยนะคะสำหรับการแต่งหน้างบ สามร้อย บาทไปงานภาคที่สองกันแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงก็ตามไปชมกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการแต่งหน้าเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีกันแดดอยู่แล้วแนะนำให้ลงกันแดดก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ แล้วก็ในส่วนของเมคอัพเนี่ยเราจะมาเริ่มคิดราคากันเลยนะคะ ซึ่งอย่างแรกที่จิ๊กจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแป้งพับค่ะเป็นของ Mistine ค่ะ ซึ่งชีเก็บแพ็กเกจไว้ด้วยนะ จะเป็นหน้าคุณพลอยอยู่ด้านหน้านะคะ ซึ่งอันนี้ชีซื้อมาในราคาประมาณ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งเป็นสี เอส สอง นะคะสำหรับสีผิวกลาง ซึ่งจากที่ดูมาแล้วส่วนมากจะมีสีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเท่านั้นนะคะ ซึ่งชีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแป้งตัวนี้เขามีเบอร์อะไรบ้างนะคะด้านในก็จะเป็นเหมือนแบบตลับเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพับมาให้ด้วย ใต้ตาเป็นจุดที่มีปัญหาที่สุด จริงๆแล้วพวกเอ่อแป้งที่มันตลับเล็กๆที่ขายในเซเว่นคุณภาพมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะคะ คือเป็นคุณภาพที่ถือว่าดี แต่ถามว่าดีมากไหม ก็ชีว่ามันไม่ได้ดีมากอะไรนะ ปกปิดได้ในระดับปานกลางนะคะ ก็จะมาต่อกันที่การเขียนคิ้วเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีเลือกใช้เป็นดินสอ Kidley นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้เลย คือความพิเศษของตัวนี้ชีรู้สึกว่าแท่งมันเล็กมาก แล้วมันน่าจะแบบกำหนดโครงคิ้วได้ดีมากเลยนะคะ ก็เลยเลือกมาใช้ในลุคนี้ แล้วก็ลองแบบลองเล่นแล้วชอบค่อนข้างดีเหมือนกัน ชีจะเขียนคิ้วประมาณนี้เลยนะ คือแบบไม่ตรงจนเกินไปนะคะ ให้มันเป็นคิ้วโก่งขึ้นมานิดนึงเนาะนะคะ ชีจะใช้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ย เอ่อทำมา shading บริเวณสันจมูกเลยนะคะ แต่ชีรู้สึกว่าดินสอเขียนคิ้วตัวนี้เนี่ยมันจะติดความแดงนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็โอเคนะ เพราะว่าตอนนี้ชีสีผมอ่อนอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าชีเทเงินนะคะจำนวนมากไปในส่วนของตาโดยเฉพาะเลย เพราะว่าชีอยากให้ตามันดูน่าค้นหาอะไรแบบนี้เนาะ palette ที่ชีเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นของลดานะคะ อันนี้มันเป็น Color Eyeshadow นะคะ ก็จะมี Eyeshadow ทั้งหมด แปด สีด้วยกัน ซึ่งอย่างแรกเนี่ยชีขอถมเป็นสีเอ่อสีนี้ก่อนนะคะ สีนี้มันจะเป็นแบบสีส้มอิฐๆนะคะ โอเค แล้วก็จะใช้สีนี้นั่นแหละ ทาขอบตาล่างนะคะ โอเค จากนั้นเนี่ยเราจะมาต่อกันที่การคัดเบ้าโดยใช้สีน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็จะใช้สีเข้มนะคะ ชึบ แล้วก็ถูๆขึ้นไปข้างบน คือชีเป็นคนแบบว่าวาดบล็อกเข้มมากไม่ได้นะคะ ชีก็จะใช้วิธีนี้เนี่ยแหละ ในการค่อยๆแตะขึ้นไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มสีเอา แปรงที่ชีใช้อันนี้นะคะ ก็เป็นแปรงที่มาในแพ็กเกจนะคะ แล้วก็จะใช้สีนี้เนี่ยแหละในการทาขอบตาด้านล่าง เราก็จะมาติดขนตาปลอมเพื่อความสะพรึงวื้อวึงเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เลือกใช้เป็นของ Plicosa ตัวนี้นะคะ ที่ประตูน้ำมีขายเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีเลือกใช้เป็นเบอร์ บี เค ห้าศูนย์สาม ค่ะ เราจะไม่มีการใช้ liner นะคะ ฉะนั้นเนี่ยชีขอใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดนะคะ มันจะเป็นออกน้ำตาลดำนะคะในการเอ่อเจาะไปบริเวณหัวตาอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ บอกแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามาในแบบการที่แบบเน้นตาให้ชัดให้พุ่งนะคะ ซึ่งตอนที่ชีเติมสีเหลืองลงไปเนี่ยมันทำให้ตามันดูแบบโอ้โหวิงวับมากนะคะ จากนั้นเนี่ยชีขอใช้สีน้ำตาลกลางนะคะในการการ shading ไปช่วงบริเวณ วันนี้นี่คือจะใช้อุปกรณ์ของตัวเองให้น้อยที่สุดเลยนะคะ จะพยายามใช้ทุกอย่างที่มันมีมาให้อยู่แล้ว ใช้สีขาวใน palette นี้นะคะในการไฮไลท์ไปเลย มันแบบเป็นสีขาวจริงๆอะ ฉะนั้นต้องระวังมือนิดนึงนะคะ ชีจะใช้เป็น Sivanna Blusher ตัวนี้นะคะ แต่ว่าชีจะเลือกใช้สีที่มันดูเป็นสีส้มอิฐประมาณนั้น เพื่อให้เราแบบสามารถใช้สามารถทำแทนการ contour ไปได้เลยนะคะ นี่สีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ โห สีสุดยอด ก็จะปัดไปเลยนะคะ อื้อหือ สีแบบ ส้มละมุนละไมมากนะ ก็ค่อยๆปัดมาที่หน้าแก้มนะคะ จะเน้นหนักบริเวณแบบช่วงหลังแก้มตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้ contour นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ค่อยๆเกลี่ยมาเบาๆ ให้มันเป็นเหมือน apple cheek นะคะ มันมีกลิ่นด้วยอะ เหมือนมันมันมีกลิ่นหอมคล้ายๆแบบกลิ่นขนมตอนเด็กประมาณนั้นนะคะ มีกลิ่นด้วยนิดนึง ถ้าเกิดใครแพ้กลิ่นก็ต้องระวังนะนะคะ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการแต่งหน้าในวันนี้แล้วนะคะ ก็คือการทาลิปค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีเลือกใช้เป็นลิปดินสอนะคะของ Sivanna Color ถ้าเกิดว่าใครดูรีวิวลิปดินสอในราคา ยี่สิบ บาทอาจจะเห็นกันแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะไปดูได้ว่ามันดีหรือไม่ดี work ไม่ work ยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้ชีเลือกใช้เป็นเบอร์ แอล ศูนย์ หก นะคะ มันจะเป็นออกสีส้มนูดนะเลยนะคะว่าลิปของ Sivanna เนี้ยมันสีชัดสวยจริงแต่ว่าลิปมันจะเนื้อค่อนข้างแห้ง ถ้าเกิดว่าใครจะมีการบำรุงก่อนที่จะแต่งหน้าก็ได้นะคะ ใช้เป็นลิปบาล์มอะไรแบบนี้เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ในลุคนี้เลยนะคะ เดี๋ยวชีขอไปทำผมแล้วเจอกันท้ายคลิปค่ะสำหรับเครื่องสำอางตัวแรกที่ชีใช้นะคะ ก็จะเป็นแป้งพับผสมรองพื้นตัวนี้จาก Mistine นะคะ ตัวนี้ซื้อมาในราคา ห้าสิบเก้า บาทเนี่ยซื้อจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เนาะถัดไปนะคะก็จะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะ ตัวนี้ซื้อมาในราคา สามสิบเก้า บาทจากหน้ารามนะคะ ก็จะเป็น palette แต่งตา ซึ่งตัวนี้เป็นของลดานะคะ อายแชโดว์ซึ่งมีทั้งหมด แปด สีด้วยกันที่ซื้อมาจาก Fashion Island นะคะ ชั้นล่างสุดเลย ร้านขายเครื่องสำอางที่อยู่หน้า บี ทู เอส นะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะ ชีว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราซื้อตามพวกหน้ารามอะไรเงี้ยน่าจะถูกกว่า แต่ว่าชีซื้อในห้างก็เลยแพงขึ้นมานิดนึงนะตาปลอมที่เราใช้วันนี้นะคะเป็นของ Pricosa ซึ่งในกล่องหายไปแล้วเพราะว่าชีติดแล้วนะคะ อันนี้ซื้อมา สามสิบ บาทจากประตูน้ำค่ะ ก็จะเป็นที่ปัดแก้มของ Sivanna นะคะ ซึ่งกล่องเขาก็ยังเขียนอยู่เลยว่า แปดสิบ บาทนะ อันนี้ชีซื้อมาจากตรงข้างเซ็นทรัลลาดพร้าวระหว่างทางเชื่อมอะค่ะไปยูเนียนอ่ะก็สุดท้ายเป็นลิปดินสอนะคะของ Sivanna ตัวนี้ ยี่สิบ บาทนะคะ เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเราแต่งไปในงบ สามร้อยยี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้ลุคนี้เลยเขาบอกว่าเกิดว่าเราแต่งหน้าในงบประมาณอย่างเงี้ยสิ่งที่เราควรคำนึงเลยก็คือ เราจะแต่งอะไรหนักนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยชีเน้นไปในส่วนของตา แต่ว่าผิวหน้าชีไม่เน้น ถ้าเกิดว่าลุคไหนที่ชีเน้นในเรื่องของผิวหน้าก็จะมีการเพิ่มรองพื้นขึ้นมา หรือว่าการใช้ shading contour หน้านะคะ แต่ชิว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้แต่งหน้าเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็พอจะมีทักษะในการแต่งหน้าบ้าง เราไปจ้างช่างอย่างเงี้ยแน่นอนว่าต้องมีพัน up ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อเครื่องสำอางมาแต่งเองนะคะ ก็จะได้ฝึกไปในตัวแถมลดงบประมาณอีกด้วยค่ะ และใครที่ชื่นชอบการแต่งตัวหรือว่าไลฟ์สไตล์ของชีนะคะ สามารถไปติดตามชมได้ที่ช่องอาชิตาไลฟ์สไตล์ค่ะที่จะพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าทั้งหมดเลย ก็กด subscribe ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะวันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย